สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิษฐา มีเย็น รหัสนักศึกษา 614104006 หมู่เรียน 61/26 วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง Mobulation นะคะ ก็คือการย้ายคีย์นั่นเองนะคะ Mobulation นะคะ คือการย้ายคีย์ คือการย้ายคีย์โดยใช้คอร์ดร่วมแบ่งออกเป็น 2 แบบ ก็คือแบบที่ 1 ก็คือ Secondary Dominant Chord นะคะ แล้วก็แบบที่ 2 คือ Neapolitan Sixth Chord นั่นเองนะคะ ทาง Secondary Dominant Chord นะคะ ก็จะเป็นยกตัวอย่างมาจากมาคีย์ C นะคะ คีย์ C นะคะ ยกมาเป็น 5 7 ส่งเข้าหาส่วนอะไรก็ได้ส่งเข้าหาอะไรนะคะ ก็จะเป็นยกมานะคะ ในคีย์ C นะคะ จะเป็น 5 7 ส่งเข้าส่วน 2 ส่งเข้าหา 2 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นนับจากโดเรนะคะ พอเรนะคะ ก็มาเปลี่ยนเป็นคีย์ D นะคะ ก็จะเป็น 5 7 ส่วน 1 นะคะ อีกอย่างนึงยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในคีย์ C นะคะ ก็จะเป็น 5 7 ส่วน 4 ส่งเข้าหา 4 นะคะ แล้วก็นับจากตรงนี้ค่ะ เป็นนับจากคีย์นะคะ ก็จะเป็นโด เร มี ฟานะคะ พอได้ฟานะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นคีย์ F ทันทีนะคะ แล้วก็จะได้เป็น 5 7 ส่วน 1 นั่นเองนะคะ Neapolitan นะคะ 6 นะคะ ก็ยกตัวอย่างมานะคะ มาเป็นคีย์ C นะคะ นับไป 2 ก็โด เรนะคะ ก็จะเป็นเรแฟลต F A แฟลตนะคะ ในทางนะคะ ก็จะเป็นตัว 1 กับตัว 5 ลดนั่นเองนะคะ ในทาง major นะคะ ก็จะเป็น 1 4 5 นะคะ ก็คือนับเป็นตัวเรเป็นตัวแรกนะคะ พอเรตัวเรนะคะ ส่วนตัว 4 นะคะ นับถอยหลังจากตัวเรมานะคะ ก็เป็นเร โด ที ลา ก็จะได้เป็น A flat นะคะ แล้วก็ 5 นะคะ นับจากเรมานะคะ เป็นถอยหลังมา 5 นะคะ ก็จะเป็นเร โด ที ลา ซอน ก็จะเป็น G flat นั่นเองนะคะ ทาง minor นะคะ เหมือนกันค่ะ นับถอยหลังมา 3 นะคะ ก็จะเป็น T flat minor นะคะ นับถอยหลังมา 5 ก็จะเป็น F minor นะคะ แล้วก็นับถอยหลังมา 7 นะคะ ก็จะเป็น E flat minor นะคะ ไปชมเพลงได้เลยค่ะ